แต่ถ้าอันนี้110 บาทผมไม่จ่ายนะผมบอกเลยนะนึกไม่ออกว่าแพงอะไร
ของหวานครับทาร์ตไข่สไตล์อังกฤษคนต่อคิวกันเยอะมาก
Bath and Bun ทำไมชื่อว่า Bath ที่แปลว่าอาบน้ำวะหรือว่าเป็นชื่อเมืองบาธ
อันนี้จะมีเป็น signature ทาร์ตไข่กับยูสุทาร์ตไข่ครับ
ของหวานของหวาน หน้าตาเหมือนกันเดี้ย แต่นี่มันเหมือนมี glaze ข้างบนเนาะหน่วยอันนี้ไม่มี glaze นะผมขอดมก่อน กลิ่นเหมือนกันเดี้ยทำไมมัน runny อย่างเงี้ยเป็นปกติหรือเปล่าผมไม่ทราบ นะครับ Cheers ผมเข้าใจแล้วข้างล่างเขาใส่คาราเมลเพิ่มไงเลยผมเดาว่านี้ยูสุนะแต่กลิ่นยูสุไม่ชัดอ่ะมีนิดเดียวเองอ่ะเบาบางมากเลยแต่ถามว่าผมกินไหมผมกินนะอร่อยนะอันนี้ไม่ได้ runny เท่าตัวเมื่อกี้นะฮะเชียส มันต่างกับทาร์ตจีนยังไงวะโอเคถ้าเป็นชีสทาร์ตหรือ egg tart ของจีนเนี่ยมันจะ firm กว่านี้หน่อยมันจะไม่ runny ขนาดนี้แต่รสชาติถ้าผมพูดว่าเค้ก มันจะถูกด่าไหมวะไม่รู้ผมคิดว่าคุณไปลองชิมกันดูเองแล้วกันถามความเห็นส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่ามันพิเศษอะไรขนาดนั้นนะย้ำนะความเห็นส่วนตัว <laughs> เท่าไหร่นะ
เป็น original 85ครับ ส่วนอันนั้นอ่ะถ้าไม่ลดก็110 บาท ลดก็เลยเหลือ66 บาท
Original 85 บาทเลยเหรอแอบแรงไปนิดนึงนะแต่ถ้าอันนี้110 บาทผมไม่จ่ายนะผมบอกเลยนะ110 บาทผมไม่โอเคอ่ะนึกไม่ออกว่าแพงอะไรให้ผมซื้อกินไหมผมไม่ซื้อแล้วกันแต่ถามรสชาติโอเคไหมโอเคผมจะบอกว่ามันติดที่ราคากับรสชาติผมว่ามันห่างกันไปนิดนึงนะครับผมงั้นผมให้2 เต็ม 5นะครับยังไม่ผ่านนะครับ